ขอบคณาแล้วยังไม่ได้ตัด
โอ้เมื่อกี้ผมก็ลุยอย่างนี้แหละ
อืมโอเคอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวไม่มีเวลาตัดเลย
เนี่ยต้นมันใหญ่นะนี่มันชะงักจากอายาที่เราไปชีดเนี่ยครับ
อ่าใช่ครับ
นี่พร้อมกัน นะ
อ่า
แต่อันนี้ไม่ได้ฉีดหญ้าไง
มันติดกันเลยเนาะ
แปลงนี้ผมไม่ได้เก็บหญ้า
เออเนี่ยหญ้าไม่มี
เพราะมันน้อยผมเลยไม่เก็บ
อืม
อันนี้
ผมมันมาเน้นแปลงนี้ไงมันนวดมาดุกเลย
อืม
แล้วนี่ซ้อมข้าวตรงไหน
อีกแปลงนู่นนะ
อ๋ออันนี้แปลงหนึ่ง
อืม
เออโอ้หลายที่
มีหลายที่เนาะโอ้
รอบหมดแหละ
ไอ้ตรงเนี้ยก้อนที่ว่ายังใช้เคมีอยู่นะตรงเนี้ยได้ขี้เกียจ
แล้วมัน ราวๆสองอุ้มกว่าเออ
สองอุ้มก็ประมาณ 4-5 เกียน
อยู่หลัง
ผมเลยไม่ดิน
เออ
อืม
แสดงว่าดินเลยถ้างั้น เป็นที่ดินเลยครับ
อ๋อทุกครั้งไม่ได้อย่างนี้เลยใช่ไหม
เออไม่ได้อย่างงี้
โอ้โห
เพราะว่าน้ำมันดี
แจ๋ว
เออ
ใส่ปุ๋ยไปแล้วเคี่ยวได้ประมาณ 3-4 วันเรื่อง
ใช่ก็เป็นบางแปลงของผมที่ว่าน้ำมันไม่นิ่งอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยดูต้นใหญ่ไปของพี่บุษบาเลยนะเนี่ย
เออสวยเลยแหละ
ของพี่บุษบาก็งามงี้เลย
นะ
ต้นใหญ่
นี่กะรออีก15
โหนี่
วันก็ฉีดอีกที
อีกรอบนะเออ
ไอ้กิ่งทองอ่ะ
ยิ่งเถาะครับ
อีกกิ่งทองอีกรอบหนึ่ง